ทุกคน เรามาเจอด้วง ด้วงตัวผู้ มีเขาโค้งๆ เดี๋ยวเราจะเอา เอาไปเกาะ โอ้ยสวยงามเลยเห็นไหม เราจะไปเกาะที่ต้นไม้นะ โอ้นี่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเกาะที่ต้นไม้ทั้งคู่เลย อ้าว นี่ เราจะเอาเขามาเกาะที่ต้นมะขามนะทุกคนนะ อ้าวเกาะ นี่ นี่ต้นมะขามนะ เดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่ง นี่นะทุกคนเอามาเกาะแล้ว นี่ อันนี้ต้นมะขามเหมือนกันนะ แต่คนละต้นต้นคนละต้นนะเห็นไหม โอเค ไปนะ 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 อย่ามานอนหงายท้องนะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมาก <laughs> นี่ตัวผู้นะทุกคน เขาสวยใช่อืม